ดีครับผมอาจารย์ ครับ เอาขึ้นต้นไม้ ว่านได้ 2 แต้ม ครับ ซักเสื้อผ้าเอาลง ถือว่าใช้ได้ครับ นกตัวนี้ ครับ ได้มา 2 แต้ม แต่ว่าเสียงบ่ดีดอก เสียงบ่ดี ก็สิได้ปล่อยอาจารย์เนี่ย ดีครับ เช้าวันเสาร์ ก็เอา นก ขึ้นใส่สายไฟต้นไม้เฮานี่ครับผม เนี่ยข้างๆ เนี่ยต้นไม้ นกแถวนี้มันหลาย นกน้อยครับมันหลาย <laughs> อะไรลองมึงได้สองตัว สองตัว 2 แต้ม เสียงบ่ดีนะครับ มันเข้ามาก็เลยสิได้ปล่อย ปล่อยสู่ธรรมชาติครับ ก็บ่ได้นั่นดอก 2 แต้ม อาจารย์ ปล่อยครับผม ปล่อยไปหาอยู่หากิน ลองดูเถอะครับ ก็ถือว่าใช้ได้อยู่ นกตัวนี้ครับ ครับ บินบางไงเลย 2 แต้ม <laughs> สิได้ปล่อยเนาะอาจารย์ ครับ อันนกต่อ แคะอยู่แต่ขัน แคะจากดิ้นอยู่แล้วครับ ดิ้นอยู่ขัน ดิ้นขัน คือต้นไม้นี่จาดเลยล่ะ แต่ว่ามันเป็นอยากดิ้นอยู่ มันทันนั่นเนาะ มันหน้าใหม่เนาะ มันเป็นหน้าเจ้าของ มาเชื่องกันเลย ซักเสื้อผ้าอยู่ครับว่างั้น ซักเสื้อผ้าแล้วก็ นกแถวนี้ครับ มันเข้าเร็วดอก มันเป็นนกบ่ได้ต่อเทื่อ <laughs> บ่ได้ต่อจักเทื่อนะครับ ได้ 2 แต้ม นกมันหลาย นกมันคนบ่ค่อยเล่นปานใด นกพวกนี้ เล่นแต่นกเขาใหญ่ ครับ ลายงามอยู่ ลายดีโพด ครับ จะได้ปล่อยออกหากิน ทดสอบผมเสร็จแล้วครับผม เสียงบ่ดี เสียงบ่จาดก็บ่ได้เลี้ยงเขาแล้วครับ นกมันลางตัวมันก็บินเข้ามาแบบมาว้าวใส่กันแล้วเข้าแล้วก็นั่นเลย ขึ้นเพนียดเหยียบเลย <laughs> แน่นอน แน่นอน เดี๋ยวอีกหน้อยก็สิประมาณจากนั้นก็สิออกนกเขาใหญ่ครับ ฉี่ฝาครับ ซักเสื้อผ้าอยู่ ย่านผ้าบ่แห้งครับ สิไปนกเขาใหญ่แล้วครับบัดนี้ ประมาณจักรอเบิ่งตอนบ่ายๆ ครับ ตอนเช้านี่ก็สิปล่อยครับ ปล่อยหาอยู่หากินก่อนครับ ลายงามเลยครับผม ผมว่าลายงามอยู่แต่ว่า มันเข้าเลยผมก็บ่ได้สังเกตบ่ได้เบิ่งบ่ได้ว่ามันเข้ามาจั่งใดบินมาหลายตัวโพด ห้าหกเจ็ดตัวพุ่นมาร่วมกัน หลายอาจารย์ มันสิได้ออกครับผมนี่ แดดแอมแซม ครับ นี่ครับ เลยสองตัว ปล่อยออกหายปล่อยนะครับเนาะ ดิ้นจะดิ้นโอ้ ปล่อย มาออกมาออกมาเร็ว มาออกมา โอ้ย ไป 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 ไปเร็ว เออ ไป ออกไป ออกไป ไป เร็ว เร็ว ออกไปเร็ว เข้าไปแล้ว เข้าไปแล้ว ออกไป เข้าไป ลุก ออกไป แน่ บอกไป เดี๋ยวเอาไม้ขัดครับ <laughs> โอ้ย ไปลูกไป ไป ไป ปี้ ไป เออ ไปแล้ว เรียบร้อยอาจารย์ <laughs> ไปแล้ว ไปแล้ว ปล่อยเข้าป่าแล้ว เดี๋ยวนกต่อกะ เดี๋ยวคืนเขาครับ ผมบ่มีเวลาเบิ่งว่าเลย อย่ามันหาย เอ้ย เขามาเอาครับ อย่ามันหาย อย่ามันเสีย มาให้เล่นลองเบิ่งนะครับเนาะ ติดใจกะเล่นต่อไป บ่ติดใจกะนั่น ผมก็ติดใจดอกครับ แต่ว่ามันบ่อันนั้นปานใดวะ โอ้ย ดิ้น เดี๋ยวให้หมู่เขามาเอาครับ หมู่เขา เจ้าฝาด เจ้าฝาด ฮัลโหล ฮัลโหล เอา ฮัลโหล เอา เอา เร็ว เร็ว เจ้าฝาดครับ เจ้าฝาด ได้ 2 แต้มเลยตัวนี้ก็ได้ เจ้าฝาด เอ้า ประมาณนี้แหละอาจารย์